เด็ดดอกไม้ คายไว้เป็นพระธาตุแบบนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับฟิลิปนะครับว่ามาในมากแปลกนะครับด้านหลังนี่ก็เป็นโอ้สวนสวยงามนะครับพบกับดอกไม้สวยงาม เด็ดดอกไม้ คายไว้เป็นพระธาตุแบบนี้นะครับโอ้โห นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับปู่ผู้วิเศษทำได้ขนาดนี้เลยครับ ไปดูกันครับ ก็เป็นอาสมซึ่งจะมีทั้งพระ ทั้งฆราวาสทั้งนักบวชนะครับนะแล้วก็ญาติโยมนะครับนั่งรายล้อมกันใน ห้องที่ทำพิธีเลยนั้นนะครับก็ต้องนำดอกไม้มาพอท่านรับไปปั๊บท่านก็จะเด็ดออกมานะครับเด็ดกลีบออกมาแล้วก็อมเข้าไป แล้วก็บริกรรมคาถานะครับ หลังจากนั้นก็คายออกมาเป็นเพชร พญานาคนะครับแล้วก็มอบให้กับนะเจ้าของ นะครับ
โอ้โหดอกรักมันจะมียางป่ะปู่
มามา มา มามา สาธุ
ก็ทั้งพระทั้งเณรนะครับที่ได้ไปแล้วก็แตกตื่นตะลึงกันนะครับ รวมทั้ง นักบวชนักพรตด้วยนะครับ ญาติโยมต่างๆนะครับก็ตะลึงนะครับในความมหัศจรรย์ ของปู่ท่านนี้นะครับโอ้นะฮะ
โอ้ยสุดยอดเลยคนละสีด้วยอุ้ย
คนละสีเลย สีแดงหมายถึงอะไรพี่
คนละสี
สีแดง
อำนาจ
อ๋ออำนาจ
บารมีอำนาจ สีชมพู ชมพูก็เมตตา
สีเหลืองนี่บุษราคัม
ก็เป็นไงครับดูปู่ นะครับคาย เพชรพญานาคนะครับออกจากปากโดยการเคี้ยว ดอกไม้แบบนี้นะครับอลองไปเคี้ยวดูครับนะฮะแล้วก็คายออกมาจะเป็นเพชรพญานาคหรือไม่
อ่า
สีเหลือง
สีเหลืองเดี๋ยวขยับมา
อย่าง
อ่ะเดี๋ยวขยับขยับออกมาเลยขยับออกมาเลยเดี๋ยวให้น้อง
แล้วปู่เขาคายมันได้ยังไงครับ โอ้โห ขลังนะครับอาถรรพ์นะครับ กินดอกไม้เข้าไปแล้วก็ทำบริกรรมคาถาคายออกมา ปู่ก็ขายได้ยังไงผมก็งงนะอันนี้นะฮะ ไม่มีความคิดเห็นตรงนี้นะครับงงก็ทึ่งนะครับทึ่ง บอกได้คำเดียวว่าทึ่งแล้วก็อึ้งในความคิดของปู่ นะครับ
ดูเขาปั้นจะได้หาย เพราะเขาบริสุทธิ์ โอ้โหเขาปั้นได้แบบลูกลูก
อืม
ปั้นปั้น
ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อภินิหารของปู่ท่านนี้นะครับก็ลองแสดงความ คิดเห็นดูนะครับผมก็อยากฟัง
ให้ให้แม่ให้แม่ก่อนเก็บไว้เดี๋ยวหาย ของแม่ขอดูเนี้ยต่อไปด้วยนะ ของพี่ตูนของพี่ตูน อธิษฐานดีๆ
ครับนี่ก็คือครับอภินิหารของปู่ที่ผมได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มา เล่าสู่กันฟังนะครับก็กราบขอบคุณคลิปของปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ชื่นชมนะครับใน อภินิหารของปู่นะฮะไม่ขอวิจารณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ กราบสวัสดีครับจากผมฟิลิปครับ
อ่ะ เดี๋ยวชมห้าคน
วันนี้ฟิลิปก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับและก็กราบขอบคุณคลิปของปู่ด้วยนะครับผมกราบขอบคุณครับแล้วก็จะเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลเพราะมันตอบทุกโจทย์ในงานเลี้ยงของท่านแน่นอนครับสวยทุกคนตุ้มทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะลูกเอาห้าสี่สามสองเอาเลยลูก
สั้นๆ นางฟ้ามายากล เบอร์ตามนี้เลยค่ะ
โทรเลย
โทรเลย
ดีดังๆ
ค่ะเดี๋ยวนะคะเอาเลย
นะนะ